ก็สำหรับตัว Sport Next Gen นะคะ ก็หลายคนสงสัยนะคะว่าเฮ้ยฝาท้ายมันจะหนักไหมสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเกรซนะคะ จะมาลองเปิดให้ดูค่ะว่าของเขาเนี่ยจะเบาหรือจะหนักลองดูค่ะ เฮ้ย เธอ มือเดียว เอาอยู่ เดี๋ยวเราจะลองดูอีกทีนึงนะว่าน้องเกรซหลอกไหม ไม่ได้ใช้กำลังเลยนะคะเดี๋ยวลองดูเนาะ เธอกล้ามแขนยังไม่ขึ้นเลย น้ำหนักเบามากดูดิ คือเบาและแข็งแรงนะคะ ด้วยวัสดุที่เขาใช้นี่คือ แข็งแรงจริงๆนะ เธอเขามีมาให้แล้วนะคะไอ้ยะไอ้ยะดูดิ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว Sport Next Gen เนอะก็ถ้าใครสงสัยก็หรือสนใจก็กิ้งก้างมาหาน้องเกรซได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย